คำขวัญจังหวัดแพร่ หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นรักพระลอ ช่อแฮศรีเมือง ลือเลื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงาม กล่าวถึง หม้อห้อม เครื่องแต่งกายพื้นบ้านของชาวไทลื้อในสิบสองปันนา ลาว และทางภาคเหนือของไทย เป็นที่แพร่หลายในจังหวัดแพร่ อีกทั้งยังเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องไม้สัก เพราะมีป่าไม้สักที่อุดมสมบูรณ์มากๆ นอกจากนี้ก็ยังเป็นต้นกำเนิดของตำนานลิลิตพระลอ ที่กล่าวถึงพระลอ พระแพง และพระเพื่อน ที่สละชีพเคียงกัน จนเกิดเป็นเจดีย์องค์เล็กที่วัดพระธาตุพระลอ เพื่อบรรจุอัฐิของพระลอ พระเพื่อน พระแพง กลายเป็นอนุสรณ์แห่งความรักอมตะของเมืองแพร่ ช่อแฮศรีเมือง กล่าวถึงพระธาตุช่อแฮ พระธาตุประจำปีนักษัตริย์ ปีขาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแพร่มาเนิ่นนาน โดยคำว่าแฮ นั้นเป็นการออกเสียงเพี้ยนมาจากคำว่าผ้าแพร ซึ่งมีความหมายเดียวกับจังหวัดแพร่ แน่นอนว่าใครก็ต้องรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองแพร่ แพะเมืองผี ที่ตั้งอยู่ในเขตของป่าแพะที่มีลักษณะแปลกตา อีกทั้งยังมีเรื่องเร้นลับเกี่ยวกับสถานที่นี้ และมีการเล่าต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล คนแพร่นี้ใจงาม กล่าวถึงความมีน้ำใจ โอบอ้อมอารี และความซื่อสัตย์ของชาวแพร่ อีกทั้งยังมีจิตใจยึดมั่นในขนบธรรมเนียม และรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม เอกลักษณ์ของเมืองแพร่ให้ยังคงอยู่ต่อไปอีกด้วย ตราประจำจังหวัดแพร่ เป็นรูปม้ายืน และโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดแพร่ ก็คือพระธาตุช่อแฮ ประกอบอยู่บนหลังม้า ธงประจำจังหวัดแพร่ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบ่งครึ่งออกเป็นแถบสองสีตามแนวตั้ง แถบด้านติดคันธงสีเขียว แถบด้านชายธงสีแดง รูปบนผืนธงใช้รูปที่เป็นเครื่องหมายราชการของจังหวัดแพร่ สีประจำของจังหวัดแพร่ คือสีเขียว สีแดง สีเขียวหมายถึงความสุข ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ สีแดง หมายถึงชัยชนะ ความกล้าหาญ ความรักชาติ รักแผ่นดิน ความเข้มแข็ง ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นยมหิน เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ดอกไม้ประจำจังหวัด ดอกยมหิน มีกลีบเลี้ยงสีเขียวอมม่วง และกลีบดอกสีเหลือง ประมาณ สี่ถึงห้า กลีบ ดอกเล็ก มีกลิ่นหอม ชื่อเดิมของเมืองแพร่ เคยมีชื่อว่าเมืองพลนคร หรือเมืองพล แต่เมื่อออกตามเสียงตามหลักภาษาศาสตร์ ก็เปลี่ยนกลายเป็นแพร่ แบบที่เราเรียกกันในปัจจุบัน ซึ่งชาวท้องถิ่นมักจะเรียกกันว่าแป้ สมญานามของเมืองแพร่ เมืองแพร่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองถิ่นรักพระลอ เมืองแพร่เป็นเมืองโบราณ สร้างมาช้านานแล้วตั้งแต่อดีตกาล แต่ยังไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใดและใครเป็นผู้สร้าง เมืองแพร่เป็นเมืองที่ไม่มีประวัติเป็นของตนเองจารึกไว้ในที่ใดๆ โดยเฉพาะนอกจากปรากฏในตำนานพงศาวดารและจารึกของเมืองอื่นๆเพียงเล็กน้อย จากการศึกษาค้นคว้าและตรวจสอบหลักฐานจากตำนานเมืองเหนือพงศาวดารและศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง เมืองแพร่น่าจะสร้างยุคเดียวกันกับกรุงสุโขทัย เชียงใหม่ ลำพูน พะเยา และน่าน เมืองแพร่มีชื่อเรียกกันหลายอย่าง ตำนานเมืองเหนือเรียกว่าพลนคร หรือเมืองพล ดังปรากฏในตำนานสร้างพระธาตุลำปางหลวงว่า เบื้องหน้าแต่นั้นนานมา ยังมีพระยาสามนตราราชองค์หนึ่ง เสวยราชสมบัติในพลรัฐนคร อันมีในที่ใกล้กันกับกัลลัมภกัปปนคร ทราบว่าสรีระพระธาตุในพระพุทธเจ้ามีในลัมภกัปปนคร ก็ปรารถนาจะใคร่ได้ ในสมัยขอมเรืองอำนาจ ราว พ.ศ. หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นั้น พระนางจามเทวีได้แผ่อำนาจเข้าครอบครองดินแดนในเขตล้านนา ได้เปลี่ยนชื่อเมืองในเขตล้านนาเป็นภาษาเขมร เช่น ลำพูน เป็นหริภุญชัย น่าน เป็นนันทบุรี เมืองแพร่ เป็นโกสัยนคร หรือนครโกสัย เมืองแพร่แบ่งเขตการปกครองออกเป็น แปด อำเภอ เจ็ดสิบแปด ตำบล หกร้อยสี่สิบห้า หมู่บ้าน หนึ่ง อำเภอเมืองแพร่ สอง อำเภอร้องกวาง สาม อำเภอลอง สี่ อำเภอสูงเม่น ห้า อำเภอเด่นชัย หก อำเภอสอง เจ็ด อำเภอวังชิ้น แปด อำเภอหนองม่วงไข่ ภูมิประเทศ จังหวัดแพร่ เป็นจังหวัดที่มีภูเขาล้อมรอบทั้งสี่ทิศ มีภูเขาที่สูงที่สุดอยู่ที่ดอยช้างผาด่าน จากระดับน้ำทะเลปานกลาง โดยทั่วไปพื้นที่ราบจะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย เมตร สำหรับตัวเมืองแพร่มีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง แม่น้ำยมเป็นลำน้ำที่สำคัญที่สุดของจังหวัดแพร่ ต้นกำเนิดจากเทือกเขาผีปันน้ำ อำเภอปง จังหวัดพะเยา ภูมิอากาศ ฤดูร้อนเริ่มต้นตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ กลางเดือนพฤษภาคม จะมีอากาศร้อนอบอ้าว อุณหภูมิสูงสุดที่เคยวัดได้ สี่สิบสามจุดหก องศาเซลเซียส เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบหก อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดในเดือนเมษายน สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียส ฤดูฝนเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคม ถึงกลางเดือนตุลาคม มีน้ำฝนเฉลี่ยต่อปีประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร ฤดูหนาวเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม ถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ จะมีอากาศหนาวอาจถึงหนาวจัดในบางปี อุณหภูมิต่ำสุดที่เคยวัดได้ สี่จุดหก องศาเซลเซียส เมื่อวันที่ สอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดในเดือนมกราคม สิบสี่จุดสี่ องศาเซลเซียส ทรัพยากรการท่องเที่ยวประเภทที่เกิดจากธรรมชาติ ที่แรก วนอุทยานแพะเมืองผี แพะเมืองผี เป็นสถานที่เที่ยวชื่อดังของเมืองแพร่ ที่ถ้าไม่มาเช็คอินก็เหมือนยังไม่มาถึงแพร่ แพะเมืองผีเกิดจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นดินและหินทรายถูกกัดเซาะตามธรรมชาติ จนเกิดเป็นรูปร่างลักษณะต่างๆ มีความสวยงามแตกต่างกันออกไป หน้าผา เสาดิน เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาศึกษาสภาพป่า เป็นการเที่ยวที่ได้รับความรู้ในตัว อุทยานแห่งชาติดอยผากลอง อุทยานแห่งชาติดอยผากลอง ตั้งอยู่ที่อำเภอลอง อำเภอเมือง และอำเภอสูงเม่น เป็นพื้นที่เขาสูงชัน บางจุดก็เป็นที่ราบ มีสวนหินมหาราช ซึ่งเป็นสวนหินที่มีหินโผล่ตามธรรมชาติสลับซับซ้อนกันอยู่ ที่นี่มีไฮไลท์คือ การขึ้นบันไดกว่า สามร้อย ขั้น เพื่อจะขึ้นไปถึงถ้ำเอราวัณ ต่อมาอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัย เวียงโกสัย มาจากชื่อที่ใช้เรียกจังหวัดแพร่ในอดีต อุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยนี้ เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของจังหวัดแพร่ มีสภาพป่าเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน มีวิวทิวทัศน์และน้ำตกที่สวยงามหลายแห่ง เช่น น้ำตกแม่เกิ๋งหลวง น้ำตกแม่เกิ๋งน้อย และมีบ่อน้ำแร่อีกด้วย ถ้ำผานางคอย ถ้ำผานางคอย แหล่งท่องเที่ยวแพร่ที่มีชื่อเสียงอย่างมาก เนื่องจากความงดงามของตัวถ้ำที่มีอายุกว่า แปดร้อย ปี ภายในถ้ำมีลักษณะเป็นหน้าผาสูง ภายในมีหินงอกหินย้อยอยู่ตามเพดานและผนัง อีกทั้งยังมีจุดเด่นอย่างหินที่มีลักษณะคล้ายผู้หญิงกำลังอุ้มลูก จึงเป็นที่มาของชื่อหินนางคอย ซึ่งตามตำนานว่าเชื่อว่าหินชิ้นนี้เป็นตำนานรักของพระราชธิดาอาณาจักรแสนหวี ที่ต้องเจอความรักอันแสนอาภัพเมื่อ แปดร้อย ปีก่อน มาต่อกันที่น้ำตกห้วยโรง หนึ่งในน้ำตกอันโด่งดังของจังหวัดแพร่ เป็นน้ำตกขนาดกลาง ที่มีน้ำไล่ระดับลดหลั่นกันไป ความสูงอยู่ที่ สิบห้า เมตร ตั้งอยู่ในสวนรุกขชาติห้วยโรง หรือเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่คำมี ซึ่งพื้นที่นี้มีลักษณะเป็นพื้นที่ราบและป่าดิบแล้งริมลำธาร เต็มไปด้วยพันธุ์ไม้นานาชนิด ทรัพยากรการท่องเที่ยวประเภทที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่แรก วัดพระธาตุช่อแฮ วัดพระธาตุช่อแฮ อยู่ในอำเภอเมืองแพร่ มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงเหลี่ยมย่อมุม ศิลปกรรมแบบเชียงแสน สูงถึง สามสิบสาม เมตร สร้างด้วยอิฐโบกปูน หุ้มด้วยแผ่นทองเหลือง ลงรักปิดทอง ภายในบรรจุพระเกศาธาตุและพระบรมข้อศอกข้างซ้าย เชื่อกันว่าหากได้มาสักการะพระธาตุช่อแฮ จะเป็นการเสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ต่อมาวัดพงสุนันท์ วัดพงสุนันท์ตั้งอยู่บนถนนคำลือ ในตัวเมืองจังหวัดแพร่ ภายในวัดจะมีพระนอนสีทองอร่ามอยู่ริมกำแพง เป็นสัญลักษณ์ของวัด ใกล้กับซุ้มประตูมงคล สิบเก้า ยอด ภายในพระอุโบสถจะประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ชื่อว่าพระเจ้าแสนสุข อายุราวๆกว่า ห้าร้อยหกสิบแปด ปี และมีเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูปเก่าแก่ รวมไปถึงวิหารแก้วองค์พระธาตุเจดีย์ร้อยแปดยอดอีกด้วย ซึ่งวิหารนี้จะเป็นวิหารสีขาวทั้งหลัง มีพระธาตุเจดีย์ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด องค์ ล้อมรอบด้วยกำแพงลูกแก้วทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ลูก โดยเมื่อเรามองเข้าไปที่ลูกแก้ว จะสามารถเห็นวิหารแก้วองค์พระธาตุเจดีย์หนึ่งร้อยแปด ยอดนั้นกลับหัว ภายในวิหารก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ นามว่าพระสุรัสวดีประทานพร ประดิษฐานอยู่ และมีองค์เล็กที่ทำจากไม้ขนุนทั้งองค์อีกเช่นเดียวกัน รวมทั้งภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพระพุทธรูปในจังหวัดแพร่ปีนักษัตริย์ต่างๆด้วย วัดจอมสวรรค์ วัดจอมสวรรค์ เป็นอีกหนึ่งวัดที่ถ้าไปแพร่แล้วต้องไปเช็คอินให้ได้ เพราะที่นี่คือวัดเก่าแก่ที่สร้างด้วยศิลปะแบบพุกาม เป็นโบราณวัตถุที่สวยงามมาก ความพิเศษของวัดนี้คือมีเพียงอุโบสถไม้หลังเดียว ที่เป็นทั้งอุโบสถวิหารและกุฏิอยู่ในอาคารเดียวกัน ตัวอาคารจะสร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง และในปัจจุบันกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถานวัดจอมสวรรค์ไว้เป็นสมบัติของชาติแล้ว พระธาตุอินทร์แขวนจำลอง พระธาตุอินทร์แขวนจำลอง ตั้งอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมมหาโพธิ์วงศาจริยาราม พุทธอุทยานดอยผาสวรรค์ เฉลิมพระเกียรติ รเก้า ในอำเภอเมืองแพร่ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ ยี่สิบห้า กิโล เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีจอ นอกจากจะได้สักการะบูชาพระธาตุอินทร์แขวนจำลองแล้ว ยังจะได้สัมผัสกับองค์พระผุดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย วิวทิวทัศน์ของวัดก็สวยงาม อยู่ท่ามกลางขุนเขาธรรมชาติ นอกจากจะได้ไหว้พระขอพรแล้ว ยังได้สัมผัสกับธรรมชาติอันสดชื่นอีกด้วย คุ้มวงบุรี คุ้มวงบุรี หรือที่รู้จักกันในชื่อบ้านสีชมพู เป็นอาคารสีชมพูที่หวานโดดเด่น มาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี ตกแต่งด้วยไม้ฉลุที่เรียกว่าลายขนมปังขิง เป็นที่นิยมมากในสมัยรัชกาลที่ห้า ตัวอาคารนี้จะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัย กับส่วนหน้าที่ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ที่จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของเจ้านายในอดีต และมีห้องโบราณต่างๆ ให้เราเข้าไปได้ชม คุ้มเจ้าหลวง คุ้มเจ้าหลวง ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองแพร่ คุ้มแห่งนี้เป็นอาคารโล่ง มีประตูหน้าต่างด้วยกันทั้งหมด เจ็ดสิบสอง บาน มีความงดงามของลวดลายจากการฉลุไม้อยู่ด้านบนปั้นลม และชายคาน้ำ เป็นสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่ห้า ยุคต้น ในรูปแบบไทยผสมยุโรป เป็นอีกที่ที่มีมนต์เสน่ห์ของเรือนเก่าในเมืองแพร่ อุทยานลิลิตพระลอ วัดพระธาตุพระลอ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านกลาง ในเส้นทางไปพระธาตุพระลอ สันนิษฐานว่าบริเวณนี้เคยเป็นเมืองสรองมาก่อน เพราะยังปรากฏเนินดินเป็นแนวกำแพงให้เห็น มีแม่น้ำกาหลงไหลผ่าน ปัจจุบันแม่น้ำนี้ได้ตื้นเขินไปแล้วจนเกือบไม่เหลือสภาพเดิม ที่แรกคืออนุสาวรีย์สามกษัตริย์ คือ พระลอ พระเพื่อน และพระแพง ในฉากที่ทั้งสามคนยืนอิงพิงกันตาย มีไก่แก้วที่ปู่เจ้าสมิงพรายใช้หลอกล่อพระลอ ให้รีบมาหาพระเพื่อนและพระแพง ทรัพยากรการท่องเที่ยวประเภทศิลปวัฒนธรรม ประเพณี กิจกรรม และวิถีชีวิต งานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ จัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง เจ็ด มีนาคม งานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ เมืองแพร่แห่ตุงหลวง ณ วัดพระธาตุช่อแฮ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ กำหนดจัดขึ้นในวันขึ้นเก้าค่ำ ถึง สิบห้าค่ำ เดือนสี่ใต้ เชื่อว่าอานิสงส์การบูชาพระธาตุช่อแฮ จะทำให้เกิดบารมีด้านความเจริญรุ่งเรือง ความร่ำรวย และความสุข งานตานก๋วยสลาก จัดขึ้นวันที่ หนึ่ง กันยายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม งานตานก๋วยสลาก เป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่ครั้งพระพุทธกาล ได้มีการปฏิบัติสืบต่อกันมา จนถึงรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย พ่อและแม่และลูกหลานในปัจจุบัน ตานก๋วยสลาก ตานสลาก กิ๋นข้าวสลาก กิ๋นก๋วยสลาก หรือกิ๋นสลาก ล้วนแล้วแต่เป็นภาษาของชาวถิ่นล้านนา สินค้าที่ระลึกประเภทของกิน มะขามแก้ว มีแหล่งผลิตกระจายอยู่ทั่วตัวเมือง หาซื้อง่าย จะทานเล่นระหว่างนั่งรถ หรือซื้อเป็นของฝากก็ถูกใจผู้รับ เพราะจุดเด่นของมะขามแก้วจากจังหวัดแพร่ อยู่ที่เนื้อมะขามที่มีความนุ่ม กลิ่นหอมอ่อนๆ รสชาติเปรี้ยวอมหวาน และคลุกน้ำตาลมากำลังดี น้ำพริกน้ำย้อย น้ำพริกน้ำย้อย เป็นของดีประจำเมืองรอง จังหวัดแพร่ เมนูนี้จะเป็นน้ำพริกกรอบ มีส่วนประกอบของหอมเจียว กระเทียมเจียว กากหมู น้ำมันหมู พริกป่น และเครื่องปรุงรส เมนูนี้มีรสชาติเค็ม เผ็ด หวานเบาๆ มีน้ำมันนิดหน่อย แต่ไม่ได้แฉะจนเกินไป สำหรับคนแพร่ น้ำพริกน้ำย้อย ถือว่าเป็นเมนูอเนกประสงค์ พริกลาบเหนือ พริกลาบเหนือจะแตกต่างจากเครื่องลาบอีสานอย่างสิ้นเชิง เพราะจะเต็มไปด้วยสมุนไพรและเครื่องเทศกว่าร้อยชนิดที่นำมาคั่วและบดจนกลายเป็นผงละเอียด ตัวพริกลาบจะมีกลิ่นรสที่ค่อนข้างแรง เพื่อใช้ดับกลิ่นคาวของเนื้อสด ไส้อั่วเผาเตาดิน ไส้อั่วถือว่าเป็นอีกหนึ่งซิกเนเจอร์ของอาหารเหนือ ชาวแพร่บางส่วนจะเรียกไส้อั่วว่าไส้กรอกเผาเตาดิน เนื่องจากที่นี่จะมีการเผาไส้กรอกด้วยเตาดินเผาที่ผลิตขึ้นมาพิเศษ ทำให้ตัวไส้อั่วมีกลิ่นหอมเตาถ่านอ่อนๆ เข้ากันได้ดีกับรสของพริกแกงรสชาติเผ็ด กระเป๋าพื้นเมืองแพร่ เป็นสินค้าพื้นเมืองของภาคเหนือ มีลวดลายเอกลักษณ์ และเป็นงานแฮนด์เมดทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้า การทำลวดลาย ไปจนถึงการตัดเย็บ ผลิตภัณฑ์ไม้สัก แพร่ถือว่าเป็นแหล่งผลิตและแปรรูปไม้สักที่ขึ้นชื่อ แถมยังเป็นที่แรกที่มีสวนป่าสักที่ปลูกโดยรัฐบาล และมีอายุนานกว่าร้อยปีแล้ว สำหรับผลิตภัณฑ์ไม้สักจากเมืองแพร่ มีให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่ของกระจุกกระจิกไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่อย่างเก้าอี้โยก เสื้อม่อฮ่อม เสื้อม่อฮ่อมจากบ้านทุ่งโฮ้ง จุดเด่นของเสื้อม่อฮ่อมจะอยู่ที่การใช้ผ้าฝ้ายและย้อมสีน้ำเงินคราม ซึ่งเป็นสีที่ได้มาจากใบฮ่อม ซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดแพร่ เสื้อม่อฮ่อมเป็นมรดกที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นของชาวไทยพวนนั่นเอง ปัจจุบันมีการนำเสื้อม่อฮ่อมมาดีไซน์ใหม่ ทำใหม่ มีความแปลกใหม่และเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น โดยที่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมของเสื้อม่อฮ่อมเอาไว้